น้องงัวพี่เอ้ยบ่แม่นน้องงัวพี่น้องนมงัวนมงัว โอ้สิย่างนมงัวกันเด้อมื้อนี้ครับนี่น้องเขาไปซื้อมามักแล้วเรียบร้อยครับนี่มักแล้วเรียบร้อย นี่เห็นบ่อ้วนทักทายเนี่ยทักทายเนี่ยทักทายเนี่ย นั่นล่ะ ทักทายสบายดีสวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อครับพี่น้องป้องไป มื้อนี้ก็สิย่าง พวงนมกินกันกับน้องๆนุ่งๆเขานี่แหละหลังเลิกงานมากก็จะ ประมาณนี้แหละครับ เอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ เป็นตาแซ่บครับเป็นตาแซ่บ ย่างพวงนม ย่างพวงนมครับมื้อนี้ เอิด เหลืองอุยหุยพี่น้องเอ้ย คักคักคักเป็นตาแซ่บครับ เป็นตาแซ่บอีหลี บรรยากาศหลังเลิกงานครับ กะ สังสรรค์กัน เลิกงานแล้วก็ ย่างพวงนมกัน กินข้าวกินปลานี่แหละครับจะย่างกัน เป็นเรื่องปกติกิจวัตรประจำวันครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ เตาพี่น้องเตาอยากให้สังเกตเบิ่งเตาครับ <laughs> เตาแล้วเอาปีบตัวขึ้นมา ไฟแห้งๆแล้วก็มันสิย่างได้นะครับ เพราะว่าไอ้ พวงนมพวกอหย่างจังสิมันสิมันนะหยดลงกับไฟมันก็สิบ่ถึงนะครับความร้อนมันสิพอดีเลยเด้อ นั่นแหละถ้าพี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็เอาไปลองเบิ่งเด้อครับ บ่หวงสูตร <laughs> ลองเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ดเบิ่งพี่น้องคุณ โอ้ดเหลืองอุยหุยคุณ อืดเบ้อแต่เสียบแห้งมีเด่นแล้วกำลังหั่นครับ แล้วกำลังหั่น มืด กินข้าวหน้าบ้านกันว่าซั่นเพิ่นว่า ง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ หลังเลิกงานแล้วก็จะประมาณนี้แหละ นี่ก็กำลังย่างครับกำลังย่างอีก กำลังย่างอยู่ครับ ก็ทยอยไปเรื่อยๆครับ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ลุงย่านี่แหละ แบบบ้านๆครับผม ก็สิมีน้ำชากาแฟแหน่จักหน่อย <laughs> ประมาณนี้แหละครับหลังเลิกงาน หุ่นเบิ่งมีดิแล้วกินครับมีเด่นเอา แซ่บๆนี่เฮ้ยปึ๊บปุ้ยแซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บเพิ่นว่าเบิดพี่น้องเบิ่ง เอาดิบๆเลยเอา สดๆจังซี่เลยเบิ่งใส่อันถ้วยใส่ซ้ำว่าซั่นเพิ่นว่า มัน <laughs> จังแซ่บนี่แต่ว่าเรากินบ่คือหมูเด้เรากินใส่แก้วส้ม อันแก้วขมอยู่ฝั่งพี่แล้วว่ามันขมโพดเราบ่กินว่าซั่น นี่โอ้เอาคำนี้ไงพี่น้องมึงนี่เฮ้ย คำนี้นี่เอาเร็วๆจัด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  เปิด อึบ อึบ เคักบ่ คัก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 เพิ่นว่า จวดจวดจวด เออเป็นแดมแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
ใช่ครับเยอะ
อ้วนเอาลองมึงดูคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
พอดไง
คำใหญ่ๆเลย เออ เอ้ยละลายในปากครับสุดยอดสุดยอด อลังการครับอลังการงานสร้าง <laughs> สำหรับทีมงานครับน้องๆตอนเลิกงานจังซี่ล่ะ
ครับ
เป็นกิจวัตรประจำวันนะพี่น้องเอ้ย
เอาไหม จากพวกนี่
เอา จวดจวดจวด โปนกินเอ็มร้อยพร้อมดิมีเอ็มร้อยพร้อมเปิบ คักคักคักเนาะ
เข้ากันดีแฮง
เข้ากันดีแห้งมาสั่น <laughs> มาพี่น้องมา กินกับน้ำชา ในจักหน่อยนี่ คำใหญ่ๆแซ่บๆกับจวดๆน้ำกันเด้อพี่น้องหลังเลิกงานก็สิ กิจวัตรประจำวันกินข้าวแลงหน้าบ้านคือเก่านี่แหละครับฟังนี่ก็ย่างกันอยู่อันนี้ก็เตรียมความที่ย่าง อันนี้ย่างสุกแล้วก็มีครับไปเรื่อยๆนี่ครับใหญ่ๆเลยเอากินโผล่ๆเลย <laughs> คักๆพี่น้องครับ จบสูตรด้วย น้ำชาจักหน่อย มันจึงได้รสได้ชาติเด้อ สุดยอดพี่น้องสุดยอดครับแซ่บๆน้ำกันครับมามากินน้ำกันครับกินเลยครับ แซ่บแซ่บแซ่บว่ะ ครับบ่
ผมมากินอย่างแห้งๆทีนะ
น้ำชาน้ำชาขาดน้ำชาบ่ได้ <laughs> ต้องมีน้ำชา
เข้าพันเข้าพัน
มันจะช่วยย่อย ช่วยย่อย
ก็เอาอันนี้ไปเบิ่งเลยตัวให้เราขาวใส่ อันนี้ พยาธิมันตาย
นั่นวะ
ก็กล่องซ่องมึงเลย พยาธิมันดิ้น แบบนิ่งเลย
ได้ผลดีที่สุด
เราขาว
เอาถุงมือแล้วต่อไปนี้ <laughs> จวดครับจวดอ่ะน้ำกันเด้อพี่น้องเลย
โอ้โหสิลงในหอดลำไส้ตายหรือมั้งจืดหมดเลย
จักแล้ว
เห็นอยู่ในบักดันที่ว่า ลุงเนาะ
ที่ว่าลุงนั่นมันมากินยังแปลกๆนะ
อย่าเพิ่งไปบอก <laughs> ยังบ่แซ่บ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบ่โอ้ยย่างแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองอุยหุยงามคักบ่ จะแซ่บคักเด้ครับผู้ใด เอิด มันเงียบๆพี่น้องเอ้ยมันจะแซ่บแฮง จังได๋มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มามาหั่นเลยอ้วนหั่นเลยหั่นเลยหั่นเลย เอิด หั่นให้พี่น้องนะโถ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  อืดผู้ใดอลังการครับอลังการ
สุกบ่ลุงเลย
นั่นละ นั่นละตอนนี้ใหญ่เลยนั่นละ แซ่บครับแซ่บ อืดเอาโชว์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 จัก
ปาด
อันนี้เนี่ย จิ้มแก้วจิ้มแก้วนี่ สุดจวดสุดจวด มาพี่น้องมา คักคักคัก ทำยังไง กินน้ำกันครับ
ต้องกินจังซี่ลุง
ได้บรรยากาศ
มันทันไรเลย
คักเนาะ น้ำชาก็มี
กินข้าวพร้อมเลยนี่
กินน้ำชากาแฟพร้อม
นอนรับมาเนาะคืนนี้เรียบร้อยนะหม
BDM ร้อยวะเบิด
มาตอน
แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บๆนะผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลงก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์ลุงยาเนี่ย หน้าบ้านก็เลยกินแบบ พื้นบ้านเจ้าอีสานเท่านี้ครับผม กับน้องๆทีมงาน หลังเลิกงานแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ ลุงยาขอปิดคลิปไปซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ยังไงก็ฝากผลงานแน่ ฝากคอย เชียร์คอยติดตามแน่ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อครับเด้อกดรับไอ้ subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์แน่ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเด้อครับผมเด้อครับผมสวัสดีครับ